ดีเหลือเกินครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เข้าใจกันดีกับดารณีเลยนะครับว่าตำแหน่งจุดนัดพบจะอยู่ตรงไหน
เสิร์ฟคะแนนที่2ของไทยในชุดนี้ครับ ชุดาพรดูนะครับว่าปั่นยอดอีกครั้งหนึ่งครับหมดสิทธิ์เลยครับคิมดองยี ได้แค่ยืนมองครับคิมยุนจูขยับก็ขยับไม่ทันแล้วครับ
คือ ไม่ได้ลุ้นด้วยครับ จุดที่ลูกตกลงไปทางฝั่งเกาหลีใต้นี้ไม่มีใครอยู่ใกล้กับ ทางลูกตะกร้อเลยนะครับ
สองครั้งเลยครับที่เสิร์ฟแล้วลูกไปตกอยู่ตรงนั้นนะครับชุดาพร
มา
คราวนี้ไม่ข้ามครับ
จะสลับกับลูกหนักครับ
อ้าว เกาหลีใต้ครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ หมายเลข10ครับ คิมยันดีนะครับจะได้ลงไปครับ เอาไปแทนคิมดองยี นี่เป็นผู้เล่นตัวเสิร์ฟที่เสิร์ฟหลังเท้านะครับ เกาหลีใต้ได้ส่งลูกครับ5-10ดูการเสิร์ฟคะแนนแรกของ ทางคิมยันดีครับ นี่ขนาดโยนไม่ค่อยถึงนะครับแต่ว่ายังเอาบอลข้ามเอาลูกข้ามไปได้บ้างแต่ว่าเจอ ลูกฟาดของทางดารณีวงศ์เจริญครับเปิดด้วยหน้าขาแล้วมันปลิ้นออกหลังครับ
แต่งจังหวะแรกนี่บอลปลิ้นไปหน่อยครับ เสิร์ฟหลังเท้านะครับ
จุลพรอย่างเงี้ยเปิดได้อ้าวแล้วก็มาชนกับแก้วใจครับตรงนี้เอาแค่ข้ามไปก่อนครับเป็นโอกาสของคิมจุนซูแล้วก็ขึ้นฟาดตรงนี้โดนดารณีออกครับ
เหมือนกับไม่เข้าใจครับดารณีกับแก้วใจ เข้ามาเล่นจังหวะซ้อนกันเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อย
ก็ดูเหมือนจะเจ็บด้วยครับข้อเท้า ของแก้วใจ6-11ครับ เกาหลีใต้นำอยู่ได้เนี่ยครับแก้วใจต้องขอเวลาปฐมพยาบาลครับ
น่าจะเป็นจังหวะที่เมื่อสักครู่เข้าไปชนกับทางดารณีแหละครับ
ต้องให้แพทย์สนามมาดูอาการ จังหวะจะเข้าไปเล่นลูกด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับแก้วใจกับดารณี และน่าจะไปโดนดารณีเหยียบเข้าไปที่ข้อเท้าครับ
แล้วเป็น ตำแหน่งสำคัญด้วยครับแก้วใจพุ่มสว่างแก้ว
นี่คือแฟนๆตะกร้อนะครับที่ไปชมที่แฟชั่นไอแลนด์
พรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกนะครับ ทีมชุดชาย ทีมไทยจะตัดกับอินโดนีเซียในช่วงเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ผู้ชนะจะเข้าไปเจอกับผู้ชนะระหว่างเกาหลีใต้กับมาเลเซียนะครับ ช่อง 3 ถ่ายทอดสด ตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปในวันพรุ่งนี้ ถ้าทีมไทยเข้าชิงเนี่ยว่าไม่ว่าจะเป็นชิงกับเกาหลีใต้หรือมาเลเซียนี่ก็ ถือว่า สนุกนะครับ
เราก็ได้แชมป์ Eastap Super Series มาแล้วนะครับทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง ในรายการนี้ครับ ตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่27เป้าหมายของสมาคมก็คือต้องคว้าแชมป์ไม่ได้แหละครับทั้งทีมชุดชายและก็ทีมชุดหญิง ก็เล่นได้ต่อนะครับแก้วใจ เกมหยุดไปพักใหญ่นี่แม่ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าลูกเสิร์ฟของสุดาพรพลังนั้นจะ ยังเสิร์ฟได้ดีต่อเนื่องหรือไม่นะครับแต่ช่วงนี้เป็นเกมเสิร์ฟของทางเกาหลีใต้ครับ โอ้ลูกนี้โยนไม่ถึงนะครับ คิมยุนจู ก็จะกลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของไทยครับ น้ำหนักลูกจากมือของแก้วใจวันนี้ที่โยนให้กับสุดาพรช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าโยนได้ดีนะครับ ทำให้สุดาพรเองมีโอกาสได้เลือกเล่นครับคราวนี้เสิร์ฟแรงครับโอ้โหดูครับเสิร์ฟหนักจริงครับ
ปวดหัวเลยไหมฮะเนี่ย โอ้โหคิมยุนโจ บทจะหนักก็หนักเลยนะครับ
นี่แหละครับ
ตัวเล็กนิดเดียวครับ
โถมใส่ทั้งตัวเลยเมื่อสักครู่ 13-6 โอ้จะจี้มาที่เก่าครับ แต่คราวนี้ต่ำไปหน่อย คะแนนที่ห่างก็เลยทำให้นักตะกร้อของไทยเรามีโอกาสได้เลือกเล่นแหละครับครับพนิษปั่นหยอดไปกิมยุนจูเปิดได้แล้วก็มา เอาข้ามไปดารณียืนขาตายครับขยับมาเล่นไม่ทันครับ
ชิงจังหวะเล่นได้สวยครับคิมยุนจูคือเล่นจังหวะ2เลยนะครับเห็นผู้เล่นไทยยังไม่พร้อมครับ
8-13 กลับเป็นเกาหลีใต้ได้ส่งลูกอีก ทีมดีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
จังหวะเอี้ยวตัวเสิร์ฟบอลค่อนข้างแฟลตนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสิร์ฟเสีย เปอร์เซ็นต์เสียนี่มีสูงเลยครับลักษณะลูกเสิร์ฟของคิมยอนคีนะครับ แล้วหลังเท้าด้วย หนักจริงครับแต่ความแม่นยำนี่จะลดลงไป
เสิร์ฟข้ามไปคราวนี้ก็ น่าจะล้นออกไปครับ ลูกออกนะครับเป็นทีมไทยครับ เอาชนะไปได้ในเซตแรกครับ 15-8 ครับ เกาหลี